I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you gotta want it all. When you finally get that call.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ yue นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่มาแรงแล้วก็ฮิตมากๆในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขันนะครับผมก็ถูกหยิบมาบ่อยมากๆนะครับหรือว่าใน rank ระดับสูงๆเนี่ยก็หยิบมาเล่นบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น rank ไทย หรือใน rank ไต้หวันนี่เล่นกันโคตรเยอะนะครับผมก็ yue นะครับทำไมมาถึงเก่งก็เรียกง่ายๆครับมันเป็นหนึ่งตัวที่เหมือนเอลสุนะครับ skill ไกลและแรงโซนโหดมากๆนะครับ โดนทีเนี่ยมันก็แทบจะกลับบ้านนะครับพอมันกลับบ้านเนี่ยพอเราต้อง แป๊บหนึ่งนะครับผมต้องชิงโปกับหนุ่มคนนี้ก่อนนะครับซึ่งเราอย่าไปกลัวทูเรนเนี่ยมันเวล2มันเก่งก็จริงแต่ว่า skill เรามันแรงเหมือนกันนะครับผม โอเค first blood นะครับทุกคนเห็นความแรงไหม คือ yue ไม่จำเป็นต้องสู้ระยะไกลเท่านั้นนะครับผมมันสู้ระยะประชิดได้แล้วก็ระยะไกลได้ดีแต่ระยะกลางเนี่ยไม่ดีนะครับผมเพราะว่า skill ของ yue นะครับระยะกลางจะโดนยากระยะไกลกับระยะใกล้จะโดนง่ายกว่าระยะใกล้เนี่ยทำไมมันถึงโดนนะครับมันจะโดนตอน มีดกำลังออกจากตัวเรานะครับผมมันก็จะทำ damage เช่นกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราจ่อๆอย่างนี้ไปได้เลยนะครับมีดมันทำ damage นะครับผมอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ โอเคสำหรับ item ที่จะออกเนี่ยก็จะเป็น Boomstick นะครับผมแล้วก็เป็น Evil Secret นะครับ ออก Boomstick เนี่ยผมค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมแป๊บหนึ่งนะตรงนี้ค่อยๆเล่นอู้หู flicker มันโอ้โหช็อตนี้มันกล้าเล่นจัดเลยนะ สวยอยู่นะครับทีมนู้นอ่ะ โอเค ก็ที่ Boomstick มันค่อนข้างดีเนี่ยจริงๆเป็น Agony มันก็ดีแต่ Boomstick ก็ดีดีคนละแบบนะครับ Boomstick เนี่ยคือ burst ได้ดีกว่าแต่ Agony เนี่ยได้ stam skill เรื่อยๆนะครับผมซึ่งมันดีกันทั้ง 2 ชิ้นนะครับผมชอบชิ้นไหนออกชิ้นนั้นได้เลยนะครับหรือถ้าฝั่งนู้นเนี่ยตัวแท้งเยอะๆเนี่ยก็จำเป็นต้องออกเป็น Agony นะครับแต่เกมนี้คือแท้งไม่ได้เยอะนะครับผมตัวบางค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยเล่นเป็น Boomstick นะครับผม เดินโซนเดินไล่ขึ้นมาครับผมตรงนี้ skill 2ไปครับตี auto attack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  เรียบร้อย คือ yue เนี่ยมันจะเก่งตอนช่วงแบบว่าเริ่มมี Boomstick นะครับผมเริ่มมี item หลักสัก 2-3 ชิ้นอะจะเริ่มเก่งแล้วนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยเก่งเกม gank เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเก่ง teamfight เก่งการโซนเก่งการดันป้อมกันบ้านโคตรเก่งนะครับผมแล้วก็ต่อในเลนเนี่ยคือเก่งมากนะครับ โอเคเราก็เป็นหนึ่งตัวนะครับผมที่เคลียร์เลนคนเดียวได้ไม่ต้องพึ่ง roam นะครับอุ๊ย เราโดนบาวดัมฝั่งมานะครับผมตรงนี้ก็จ่าย stam skill ไปเลยครับแต่ว่าก็ต้องแม่นหน่อยนะเล่นยูเอะนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะมันเป็น mage สไตล์เดินคนเดียวได้ เล่นเลนคนเดียวได้นะครับต่อให้จะมา2เนี่ยยูเอะมันก็เอาอยู่นะครับตรงนี้ก็อุ้ย skill โดนเรียบร้อยครับผมเห็นไหม damage มันค่อนข้างหวังผลได้เลยนะครับเติม damage ช่วยเพื่อนได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ โอเคจังหวะนี้ก็เดินลงล่างแล้วก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่รังแกเลนข้างได้ดีมากๆนะครับผม คือมันจะแบบจะเดินมา stam skill ใส่พวก carry หรือว่า off ให้เจ็บนะครับผม หรือ roam เจ็บแบบนี้ก็ได้ roam เจ็บแบบนี้กลับบ้านครับถ้ากลับบ้านอย่างนี้ก็ต้องเสีย carry ครับผม โอเคเทนไถสวยครับตรงนี้ก็เข้าไปปิดงานนะครับผม เห็นไหมทุกคนเห็นแท้งไหมแท้งโดนไปก็แบบแรงมากนะครับ เนี่ยทุกคนก็ไปฝึก skill ให้แม่นๆนะครับผมแค่นั้นเลยถ้าเกิดจะเล่น yue นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์เลนโคตรง่ายนะทุกคน คือแบบ skill 2ที creep ตายหมด wave นะครับ รอเทนเปิดครับผม ไถได้สวยครับตรงนี้จ่าย skill 2ไปครับ skill ดักหน้าโอเคเขาจูครับผมแต่ก็ได้มาครึ่งหลอดนะครับ แต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเปลือง mana แต่มันไม่ได้หนักหนามากเพราะว่า skill มันแบบไม่ได้ใช้ mana เยอะขนาดนั้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเดินกลับไปรับ wave กลางแล้วถ้าเกิดเราเห็น wave กลางชนนะครับเราให้กลับมารับ ถึงแม้ว่ามันจะมีป่าอยู่ข้างๆนะครับแต่ว่าป่าเนี่ยต้องขึ้นไปกันบนส่วนเราต้องมากันล่างเพราะว่า offlane เราตายนะครับผม เราก็จำเป็นต้องแบ่งคนมากันเลน1คนช่วยป่านะครับ จริงจะเล่นล่างต่อก็ได้นะครับผมอุ๊ยโอเคถอยออกมาก่อนนะครับ ตายไหมนี่โอ้โหโยกยับครับ ไม่ต้องกลับก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราเล่นต่อนะครับเพราะว่า creep ชนพอดีนะครับผม มันเป็นตัวที่เคลียร์เลนเร็วอยู่แล้วนะครับเราอาจจะเคลียร์แล้วกลับหรือว่าเคลียร์แล้วเล่นล่าง ก็ได้นะครับแต่กลับก่อนเพราะว่าเลือดไม่ค่อยพร้อมเนาะ พอเริ่มหลังจาก 4 นาทีแล้วนะครับผมเราก็จะเริ่มมี Boomstick พอเราเริ่มมี Boomstick ก็แปลว่าไอเทมทำเกมเรามาแล้ว เราก็เริ่มไปเล่นกับเลนข้างนะครับ แต่อันนี้เราไม่ต้องไปเพราะว่าเลนข้างเรามัน คือมันชนะไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ป้อมด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเลนบนนะครับ เพราะว่าเลนบนเนี่ยโดน stomp นะครับผมโดน 2-1 นะครับ ก็เราเคลียร์กลางแล้วเนาะเราก็เดินขึ้นบนครับ เรียบร้อยซานิตเมื่อกี้นี้ผมเห็นเหมือนว่าเขาจะเดินเข้าพุ่มมานะครับผมก็เลยแบบ skill เข้าไปนะครับ แล้วก็โดนนะครับผม เวเลส ulti แล้วนะครับ เพื่อนเราบวกกันอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างมี3นะครับผมเพื่อนเรามี2นะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเรา skill ไปไม่มีนะครับ ผมก็นึกว่าเขา warp นะครับผม เดี๋ยวเราเล่น เราเอา wave กลางต่อนะครับ เพราะว่า wave กลางชนเนาะ ก็มี off เดินมานะครับผมเราก็พยายามโฟกัสไปที่ mage เขานะครับ ตอดเลือดให้เจ็บที่สุด เพราะว่ามันมีคนมาช่วยเราเคลียร์ creep แล้ว ถ้าเกิดมีคนมาช่วยเราเคลียร์ creep อย่างนี้ เราก็ควรจะจ่าย skill ใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม เอาให้สุดเลย เอาให้สุดเลยกระแทกเข้าไป เนี่ยเล่น mage ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นตัวจ่าย damage ทำยังไงก็ได้ให้จ่าย damage ได้นะครับ ห้ามตายก็พอ ตายได้แหละ แต่ว่าเราต้องจ่าย damage แบบให้ทีมเล่นง่ายก่อนเล่น mage ทำยังไงก็ได้ให้ทีมเล่นง่ายนะครับ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้ เราแค่ทำ damage ให้เขาเจ็บนะครับ พอเขาเจ็บเนี่ยเพื่อนเราจะเล่นง่ายแล้ว เพราะว่าเพื่อนเราจะเลือกจี้ได้ ถ้าเกิดฝั่งนู้น mage เจ็บ เอ้ย เพื่อนเราก็จะจี้ mage นะครับผม โอเค skill ไม่โดน ulti แบบคุ้มๆ ulti 2ครับตรงนี้ ฮายายังไงครับผม เหมือนจะลำนะลำจริง กดแข่งแล้วครับ โอ้โห ผมโดนฝังครับ ออกมาก่อนนะครับผม ตรงนี้เบลดัมไล่เข้ามาครับ เราได้ซานิตมา เราเสียฮายานะครับผม อาจจะได้ป้อมด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่เหมือนว่าเขาจะเดินกลับมาแล้วนะครับ ก็ไม่น่าได้เนาะป้อม วิแต่เหมือนจะได้ใช่ไหมเราตี โอเคเขาทิ้ง เท่ากับว่าเราได้แล้วนะครับผม โอเค เดินเกมกันค่อนข้างดีนะครับ ได้ป้อมสวย ยูเอมันเป็นตัวหนึ่งที่กดดันเอาป้อมอย่างเงี้ยได้ดีนะครับ เพราะว่านั่นแหละ อย่างที่ผมบอกนะ skill เดียวครึ่งหลอดนะครับ ก็ต้องกลับบ้าน ถ้าเกิดไม่กลับก็โดนไดคาป้อมนะครับ เล่นกับทีมโถมค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวของ UA เพราะว่ามันชง damage ให้เพื่อนได้ skill ไปทีเจ็บเนี่ยดูดิ เจ็บแล้วเห็นไหมพอเจ็บแล้วเพื่อนก็ฆ่าเรียบร้อยเห็นไหม เล่น UA เนี่ยประมาณนี้เลยเล่นง่ายมาก UA เนี่ยผมมองว่า เป็น mage ที่อุ้ยแรงนะผมมองว่าเป็น mage ที่เล่นง่ายนะครับ แต่ว่าเราแค่ยืนให้ดีเลยนะครับ ยืนเนี่ยยืนในตำแหน่ง skill เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปลึก เนี่ยไม่ดูโอ้โห ถ้าเกิดเป็นบูทเรียบผมตาย ถ้าเกิดเป็นบูทเจาะเนี่ยผมเบิร์ดชุดเดียวแล้วนะ เราตายไปก็จริงนะครับแต่ว่าเราได้ป้อมกลางมาเนาะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ ให้เขาฆ่าได้แต่ว่าเราได้เขาเรียกว่าทรัพยากรเพิ่มเติมได้พื้นที่เล่นเพิ่มเติมนะครับก็ ถือว่ายังได้เปรียบอยู่นะครับผม เนี่ยเราก็มีหน้าที่แบบเดินค้ำเดินจ่าย skill ถ้าไม่มีคนมาเราก็เอา skill ไปยัด object นะครับถ้าเกิดเพื่อนตีนะครับผม ก็คอยเล่นกับ roam นะครับ คอยโซนให้เพื่อนนะครับ เนี่ย skill 2 skill creep ก็หมดกองแล้วนะครับผมตรงนี้เราดันบนได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนดันบนอย่างนี้เราก็แค่เดินมาเปิด map ให้เพื่อนตรงนี้นะครับผมยึดก่อนทำไมถึงกล้าเดินเข้ามายึดก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเห็นจาก minimap ว่าข้างล่างเยอะมากนะครับเห็นไหม ค่อยๆโหนขึ้นมาแล้วนะครับจังหวะขึ้นมาอย่างนี้เราก็อาจจะตัดเลือดได้นะครับผมเนี่ย เดินออกไปนะครับเนี่ยกันแค่ทำแค่นี้ก็ได้ป้อมแล้วเห็นไหม ง่ายมากเลยนะครับผม แค่แบบ skill ตัดคนนะตัดให้เขาเจ็บอ่ะใครเข้ามาก็ใส่ไปครึ่งหลอดละ เจ็บกันแล้วนะครับผมพอเจ็บก็ต้องเสียเวลาวิ่งไปเติมเลือดพอวิ่งไปเติมเลือดก็จะเสียป้อม นี่ประมาณนี้เลย ยูเอะมันเป็นตัวที่เก่งแบบนี้แหละทุกคนโอ้โห วิ่งกลับบ้านกันแบบ หูตาเหลือกนะครับตรงนี้อ่ะการก็จ่าย skill เหมือนเดิมครับ โขกกระโหลกเข้าไปนะครับผมตรงนี้ อุ้ยเพื่อนตายครับตรงนี้ก็ต้องถอยกันยาวๆครับผมตอนถอยเนี่ยก็จะถอยฟรีนะครับจ่าย skill ด้วยนะครับผมเห็นไหมคนละครึ่งหลอดแล้วนะ เพราะว่าเดินตามยูเอะมันไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่อุ้ยตรงนี้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับผมไป2ฮายาล้ำเข้าไปตรงนี้ไปอีก1เอาว่าเหลือเวเลสเหลือเวเลสกับทูเลนเวเลสที่เจ็บๆเวเลสที่เจ็บๆเวเลสไปอีก1แต่ว่าเราไม่เหลือคนกันป้อมนะครับ ตีได้ไหมตีได้ตีได้เพราะว่าเดี๋ยวเราคอย skill 2ใส่ทูเลนนะครับผมเดี๋ยวทูเลนจะต้องเดินมากัน skill ไป1ทีอีก1ทีกลับบ้านครับผมตรงนี้ ไม่กลับผมเอาอีกผมจี้นะฮะผมตอนนี้คือเขาน่าจะเดินไปเติมเลือดนะครับเดี๋ยวเรายืนตรงนี้แล้วคาดเดานะครับผมว่าเนี่ยเขาอาจจะออกมาแล้วหรือเปล่าโดนครับโดนครับผมนี่ก็เป็นการเดานะครับผม โอเค เราก็เนี่ยเห็นไหมพอเขาเจ็บเขาก็ต้องกลับเหมือนเดิม step เดิมเก็บพอเขาเจ็บกลับบ้านเติมเลือดเขาเสียป้อม นี่แหละความเก่งของ UA นะครับผมที่มันโหดกว่าเอลสุมากๆโหดร้ายมากๆนะครับเพราะว่า skill มันมาเรื่อยๆถึงมันจะไม่ได้ไกลเท่าเอลสุแต่ว่า skill มันมาเรื่อยๆทุกคน มันค่อนข้างน่ารำคาญ โอเคถอยก่อนนะครับ ถอยยาวเลย ไปต่อครับเกมเนี้ยผมบอกเลยผมว่าผมน่าจะจ่าย damage ประมาณ30บวกเล่น UA เนี่ยผมจ่าย damage 30บวกแทบจะทุกเกมเพราะว่ามันเป็นตัวแบบนี้จึบเดินมาตายหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้ตัวมันอะแบบเล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายเล่นสนุกเล่นมัน โคตรมันอะ เจ็บอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอเคถอยครับ Thunderclap เต็มกราฟเลยครับผมตรงนี้ต้อง flick ครับและ skill สวนไปอีกหนึ่งที โอเค ถอยก่อนนะครับผม เราได้ตัวแข่งมาแล้วนะครับ เกมนี้ผมก็ไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับผม เพราะว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่า damage เรามันเยอะอะ ต่อให้จะเด้งเลือดมา มันก็โดนเรากดเลือดลงไปใหม่เหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ เวเลสนะครับผมระวังนิดนึง เจอเวเลสอย่าพยายามไปอยู่ในระยะกระโดดเขามากนะครับ ulti ถอยมาได้ก็ถอย แล้วก็เราสามารถ สกัด ulti เขากลางอากาศได้นะครับ แต่ว่าต้องกดไวมากๆ กดจังหวะเป๊ะมากๆนะครับ ซึ่งมันทำได้ค่อนข้างยาก นะครับ ผมก็เป็นไปได้ก็ อยู่นอกระยะ skill เขาจะดีกว่านะครับ ช่วยเพื่อนครับผม เพื่อนตีเราก็ช่วยนะ เล่น UA เนี่ยผมคิดว่าถ้าคนยัง skill ไม่แม่นเนี่ยก็ฝึกเล่นไปเรื่อยๆครับ พยายาม skill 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 ฝึกไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมันก็ โดนเองโดนบ้างไม่โดนบ้างโดนเฉียดเฉียดมันก็แรงแล้วนะครับสำหรับตัว UA นะครับผม มันไม่จำเป็นแบบต้องเอาให้เจ็บเนี่ย เดินไปก็เช็คพุ่มเห็นไหมมันเป็นตัวที่เช็คพุ่มได้ไกลนะครับ เพราะว่า skill 2มันเนี่ยคือมันไกล ถ้าเกิดมันเช็คเจอก็คือเจ็บอ่ะผมบอกเลยต้องกลับบ้านเล่นไม่ได้ แบบเนี้ยเล่นไม่ได้แล้วครึ่งหลอด อย่างนี้จะเล่นได้ไง ทูเรนก็ต้องเสียเวลากลับไปเติมเลือดครับ ส่วนเราเนี่ยก็เตรียมตัวแค่ เอา dark ครับ แล้วตอนที่โซน dark นี่ก็คือเป็นอะไรที่ถ้าเกิดทีมไหนมี UA ก็คือง่ายเลยนะครับ เราดึงคนมาครับ เราจ่าย skill ครับ ถอยมาอีกหนึ่ง skill ครับผม เจ็บครับ ซานิดเลือดหายไป 20% เวเลสน่ะต้องเป็นคนที่จะพยายามเอาผมนะ แต่ว่านั่นแหละ ผมยืนไกล ซานิดอ้อมมาแล้วนะครับผม โอเค ต่อเจ็บ เรียบร้อย ซานิดต้องเติมเลือดครับ ได้ไหม โอเค skill ไป skill อีกหนึ่งที skill เรื่อยๆ มีก็ใช้ ไม่ต้องไปงก mana นะครับผม มีก็ใช้ ใช้ไปรัวๆ นี่นะ dark 10 วิครับผม ยังไงก็ได้ dark ผมคิดว่า เพราะว่าเราได้มา2ทางแล้วนะครับ และมันเป็นเกม โอ้โห เกือบตาย แล้วมันเป็นเกมแบบนี้ที่ผมได้ skill เรื่อยๆแบบนี้ก็คือยาวครับ ยาวครับ คนเดียวนี่เบรกได้เลยอะเบรก teamfight ได้เลย ทูเรนวิ่งไปเติมเลือดแล้วนะ นี่ถ้าคือแบบผมแค่จี้ไวโอก็ไม่มี DPS ที่จะมาสู้แล้ว DPS แบบระยะไกลนะครับ หรือว่าจี้ทูเรนก็จะไม่มี damage burst แล้วนะครับผม ส่วนซานิดเนี่ยก็คือแบบ มันก็ค่อนข้างเล่นยากนะตัวมันอะ เรียบร้อยทูเรนเจ็บ โอเคผมถอย ulti มาผมกดแข็ง แล้วเหมือนเขาจะใส่สูตรผมต้อง flick โอเค น่าจะอยู่สวนได้ โอเค shutdown ครับผม แล้วฝั่งนู้นตาย4ครับ ตรงนี้อ้อยเก็บ dark กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนู้นตาย5ครับ ก็น่าจะ GG แล้วแหละทุกคน เพราะว่าตรงนู้นที่เขาเข้าไปเนี่ย มันมีแต่แท้ง <laughs> แล้วก็ fighter แล้วก็ assassin นะครับ ซึ่งตัว damage ระยะไกลอยู่กับเราหมดเลย เมื่อกี้นี้เป็นไวโอแล้วก็เป็นทูเลนนะครับ ซึ่งอยู่กับเราหมดเลย ซึ่ง เขาก็แย่งเรายากนะครับสำหรับตัวของ dark ที่เราได้เปิดก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เทคนิคการเล่น yue หรือวิธีการเล่น yue นะครับผมที่แบบ โหดๆอะเล่นยังไงให้โหดอะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้อวยตัวเองนะ แต่ว่าเนี่ยมันต้องเล่นประมาณนี้แหละ ยืนโซน ยืนตำแหน่ง ยืนจ่าย skill อะไรประมาณนี้คอย skill โซนเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็น rank 47 ขึ้น 48 ดาวนะครับ ก็ได้เหรียญทองมานะครับ ไม่ได้เหรียญเงินดิ แล้วก็ได้ MVP นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู damage ทุกคนว่า ทำไปเท่าไหร่ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปก็น่าจะ 30 บวกนะครับ 37% นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ damage yue เนี่ยมันจะแบบพุ่งประมาณนี้แทบทุกเกม ถ้าเกิดเรา ได้จ่าย skill เรื่อยๆนะครับ 30 บวกทุกเกมแน่นอนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ